สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว projector Ultra Short Throw BenQ รุ่น v หกพัน นะครับผม เป็น projector ความละเอียดระดับ สี่ เค นะครับ แล้วก็มีลำโพงฝังมาให้ด้วยนะครับผม โดยผมจะทำการทดสอบนะครับกับ projector ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิ้ว อันนี้เป็นห้องของผมเองนะครับ ขนาดประมาณ ห้าจุดสาม เมตรคูณ สามจุดสาม เมตร แผ่นที่ติดอยู่ในห้องนี้เนี่ยเป็นอะคูสติกซับเสียงนะครับ ลดเสียงก้องเสียงสะท้อน สามารถเข้าไปชมผลงานแล้วก็คลิปเสียงก่อนติดและหลังติดได้ที่เพจ Facebook ตามนี้เลยครับ จอ projector ที่ผมใช้เนี่ยเป็นจอสีขาวนะครับ ไม่ใช่จอสู้แสง เพราะงั้นก็ต้องคุมแสงได้พอสมควรนะครับ และยังเป็นจอแบบถักด้วยนะครับ เพื่อให้เสียงผ่านได้ เพราะว่าผมวางลำโพงไว้หลังจอ ความเท่ของตัวนี้ก็คือมีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับ เพื่อกันฝุ่นเข้าเวลาเราไม่ได้ใช้งาน ส่วนการติดตั้งนะครับ ตัวนี้ไม่มีฟังก์ชันซูมเข้าซูมออก เพราะงั้นเราจะต้องวางให้มันพอดีเป๊ะๆนะครับ แต่จะมีฟังก์ชัน keystone ใส่มาให้นะครับ เผื่อเราวางเอียง สิ่งที่ผมชอบกับ projector รุ่นนี้นะครับ ก็คือมันสามารถปรับแสงสีเนี่ยได้ตามใจเราต้องการนะครับ ก็คือเวลาเราปรับขึ้นปรับลงเนี่ย ภาพมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ใช่ว่าปรับเท่าไหร่ภาพมันก็ยังอยู่ที่เดิม ถ้างั้นมันไม่ work ครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยมันง่ายกับการปรับไม่ว่าจะปรับเองหรือว่าให้ calibrator มาปรับนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน Color Management นะครับ ก็มีให้มาครบนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปรับสีให้ดูอย่างเช่น ฉากนี้นะครับ อยากได้ผมให้มันสีแดงอีกเฉดหนึ่ง เราก็ลองปรับเฉพาะสีแดงนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนว่า เออ มันเปลี่ยนจริงเว้ย ซึ่ง projector ระบบ ดี แอล พี ทั่วไปนะครับ จะเป็นวงล้อสีแบบ อาร์ จี บี แต่ของ BenQ v หกพัน จะเป็น อาร์ จี บี วาย นะครับทำให้ได้สีที่เที่ยงตรงมากขึ้นครับผม และในส่วนของ Motion เนี่ย จะมีให้เลือกนะครับ Low Medium High หรือว่า Off ซึ่งผมก็ไปอ่านรีวิวเว็บนอกมานะครับ เขาก็บอกว่า projector ดี แอล พี ส่วนใหญ่มักจะล็อก frame rate ไว้ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ถ้าเราไม่เปิดฟังก์ชันแทรกเฟรมเนี่ย มันจะกระตุกจนดูไม่ได้เลย แต่ถ้า BenQ v หกพัน ถ้าเราไป off ส่วนของ motion มันจะกลับมาทำงานที่ สี่สิบแปด เฮิรตซ์ซึ่งมันจะหารด้วย ยี่สิบสี่ ลงตัว ทำให้ภาพที่ดูเนี่ยมันไม่กระตุกแล้วก็ตรงตามที่ผู้กำกับต้องการครับผม ในส่วนของ Light Mode เนี่ยจะมีให้เลือก สาม ระดับนะครับ ของผมจะเลือกเป็น Smart Eco เพราะว่าให้ความดำได้ดีที่สุดนะครับ แล้วตัว BenQ v หกพัน เนี่ยแหล่งกำเนิดแสงเป็น laser นะครับ เปิดทิ้งเปิดขว้างไปเลยครับ ได้ยาวนานกว่า สองหมื่น ชั่วโมง ไม่ต้องกลัวแสงสว่าง drop การปรับสีเนี่ยผมให้ calibrator มา calibrate ภาพนะครับ เพราะว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือวัดสีได้จะได้เที่ยงตรงที่สุดครับผม และเพื่อให้ได้ภาพ สี่ เค เอช ดี อาร์ วิ่งได้ Full Bandwidth ไหลลื่นไม่กระตุกนะครับ ขอแนะนำ HDMI แปด เค Moshou นะครับ ภาพสวยเสียงดี สองจุดหนึ่ง แท้ๆ สนใจติดต่อ ไลน์ ไอ ดี เอกสุติน สิบสี่ ครับผม มีให้เลือกทั้งแบบทองแดงและไฟเบอร์ออปติกนะครับ เรามาลองชมภาพกันดีกว่าทั้งหมดอัดมาจากมือถือ iPhone สิบสอง
Composed, graceful, elegant, poised.
There you go. Ooh. Timberwolf. Beautiful. This is their domain. They own these hills. Or is it leading me?
I'm trying to, Mom. I am trying to.
Well, thanks for calling out of the blue like this. Your father's gonna be sad he missed you. He isn't home from the gym yet. Usually you call us in the morning.
Mom?
Okay, okay, everything is fine. You played some baseball, got a little upset, lightning shot out of your butt, and now they're coming for you. Me. Ha ha! Nailed it!
It'll be nice to share a meal with him again.
I know what you mean. I have this really obnoxious sister who always tussles my hair. I can't.
Of my village full again. And you will be reunited with your family, Noi.
Uh, what did you just call her?
Noi is her name. It's written on a collar. Have none of you ever checked? And they think of me as the ruffian.
What's that mean? It means we're on.
โดยสรุปแล้วสิ่งที่ผมชอบจาก BenQ V หกพัน นะครับ ก็คือมันเป็น laser โดยให้ความสว่างมาถึง สามพัน ลูเมนนะครับ เวลาเราดูหนังเนี่ย มันก็จะสว่างสดใสนะครับ เจิดจรัสเวลาดู เอช ดี อาร์ มันก็จะว้าวนะครับผม ในฉากที่มืดๆ ถึงแม้ความดำจะสู้ เจ วี ซี ไม่ได้ แต่ก็ยังให้รายละเอียดค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วค่าสีที่ให้มาจากโรงงานก็ค่อนข้างเที่ยงตรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะปรับเพิ่มก็ปรับได้ละเอียดเลยทีเดียว และยังสามารถเปิด Wide Color นะครับ เพื่อให้ขอบเขตสีกว้างขึ้นไปถึง ดี ซี ไอ พี สาม ซึ่งจะส่งผลอย่างมากนะครับ เวลาเราดูหนัง สี่ เค เอช ดี อาร์ ไม่ว่าจะเป็นสีสันมิติภาพหรือว่าความดำ ในส่วนของข้อดีอื่นๆ ผมก็เห็นด้วยกับเว็บ เอ วี Forum ของอเมริกานะครับ ก็คือให้ภาพที่สว่างสดใสนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดของภาพที่ดี แล้วเขาก็ชมเรื่องการจัดการ motion นะครับ รวมถึงการทำภาพสามมิติที่ออกมาได้อย่างสวยงาม ในส่วนถัดมาในหัวข้อของจุดด้อยนะครับ เขาก็จะบอกว่าไม่ได้ built in พวกระบบ Smart ที วี มา แต่อันนี้มันไม่น่าใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราก็เอากล่องพวก Android Box อะไรอย่างนี้มาต่อได้อยู่แล้ว แล้วก็ Input lag สูงนะครับสำหรับเกมเมอร์ก็ไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่ แล้วก็คนที่ดู ดี แอล พี แล้วเห็นรุ้งเนี่ย ก็จะมีปัญหานะครับ แน่นอนแหละว่าความดำเนี่ย ก็ไม่อาจจะเทียบกับ เจ วี ซี เอ็น เจ็ด ได้ หรือว่าสีสันก็ไม่อาจจะเทียบกับ Sony Laser เจ็ดเก้าศูนย์ ได้ แต่ถ้าเกิดเทียบกับ projector ในราคา หนึ่งแสน ต้นๆ เหมือนเหมือนกัน เจ้า BenQ v หกพัน เนี่ย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ จบแล้วฮะ กับการรีวิว BenQ v หกพัน ไว้ถ้ามีของเล่นใหม่จะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ